สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปนะครับผม แนวทางฮานอยนะครับผมกับหุ้นรอบโลกนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา 3 วัน นะครับ3 วันนะครับผม เนื่องจากนะครับหุ้นปิดนะครับของฮานอยนะครับ แต่ก็เปิดครับฮานอยก็มีฮานอยกาชาดนะครับผมฮานอยสามัคคี นะครับฮานอยพัฒนานะครับผมก็เปิด แต่เลขราชไม่ได้ทำนะครับผมเพราะเลขราชทำแค่ทำสติแค่นี้นะครับผม แต่ของวันที่ 28 นะครับผมฮานอยกาชาดผลที่ออกนะครับผม นะครับ10051 ก็ยังเข้ารูด1อยู่นะครับผมนะครับเอาละครับเดี๋ยวจะลืมนะครับก่อนไปดูตัวเลขกันก็เรามาดูคำเตือนก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยครับผม มาดูผลสรุปของวันที่ 28 ก่อนนะครับ หุ้นรอบโลกเลขราชไม่ได้ทำสถิติให้นะครับผมนะครับก็จะมีสถิติแค่ ฮานอยกาชาดนะครับผมฮานอยสามัคคีก็ไม่ได้ทำให้นะครับ ฮานอยพัฒนาก็ไม่ได้ทำให้นะครับก็มาดูครับผม ฮานอยรวมวันที่ 28เลขราชวางไว้ 1 กับ2นะครับตัวรูดก็เข้าไปที่รูดครับผม1นะครับผมตรงนี้ ครับผม นะครับ คู่เจาะนั้นไม่มีนะครับผม นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูผลเราไปดูของวันที่ 1นะครับผมวันที่ 1เลขนาคราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับผม นะครับก็เขินๆนิดนึงครับผมเพราะไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับผมทำอะไรก็ยังไม่ นะครับผม นะครับยังไม่ค่อยคล่องตัวนะครับผม เลข นาคราชนะครับ แนะนำให้ FC เบาๆก่อนนะครับผมเพราะว่าเปิดหุ้นมานะครับผม ตัวเลขยังแนวโน้มยังไม่เสถียรนะครับผม นะครับผมมัดรวมนะครับผม มัดรวมหุ้นนะครับผม รอบโลกนะครับผม นะครับให้เบาๆก่อนนะครับ ครับเลขราชวางรูดไว้นะครับผม1กับ 1กับ2นะ0 1 2นะครับ0 1 2นะครับ มาดูครับผม ครับก็ คู่เจาะก็มี01ครับ02ครับ03ครับ04 05นะครับ12ครับ13ครับ14 15 23ครับ24นะครับ25 34 35 45ครับผมนะครับ มาดูครับผมมัดรวมฮานอยนะครับ วางรูดไว้ก็1กับ2ครับ ครับผม คู่เจาะก็01 02 07 08 09ครับ12ครับ17 18 19 29ครับ ก็ยังเขินๆอยู่ครับทำอะไรยังไม่ค่อยคล่องนะครับ FC ไม่ได้เจอกัน3วัน4วันนะครับผม นะครับ ตัวเลขนะครับผมเลขราชสถิติของที่28นะครับของฮานอยกาชาดนะครับมาคำนวณนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม นะครับ ให้ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับผม นะครับสัก วัน2วันนะครับผมให้ตัวเลขมันเสถียรนะครับผม นะครับผมถึงจะล็อกเป้าได้นะครับผมส่วนของฮานอยรวมนะครับ ส่วนหุ้นรอบโลกนี้นะครับผมก็ยึดของวันที่28เช่นเดียวกันนะครับผม เป็นนะครับผม เป็นสูตรตารางตายตัวอยู่แล้วนะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับผม นะครับ FC ก็เบาๆก่อนนะครับผม นะครับผม นะครับ โชคดีหน่อยนะครับผมพอดีสูตรของเลขราชสูตร ฮานอยรวมนี้กับมัด รวมหุ้นรอบโลกนี้นะครับ สถิตินะครับเป็นสถิติที่เดินยาวนะครับเดินยาว ใช้ได้นะครับ ใน2ปีนี้นะครับทั้ง2สูตรนี้นะครับ อัตราการหลุดน้อยมากโดยเฉพาะข้างบนหุ้นรอบโลกนี่ครับผมนะครับเลขราชเคยทำสถิติสูงสุดนะครับผม2ปีหลุดแค่นะครับผม หลุดแค่4ครั้งนะครับผมนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็นะครับผมสถิติก็ไม่น่าจะนะครับแต่เลขราชมี สถิติแค่ลอยๆนะครับผม2ปีก็ ตีว่าผิดประมาณสัก20กว่าครั้งนะครับ20ขึ้นนะครับ20ขึ้น นะครับ นะครับผม คือ ที่ผิดก็คือ1นะครับตัวรูดก็หลุดตัวเจาะก็หลุดนะครับ คำว่าผิดนะครับผม คำว่าถูกคือเข้าตัวรูดด้วยเข้าตัวเจาะด้วยนะครับอย่างน้อย1ตัวขึ้นไปนะครับถึงจะแปลว่าเข้านะครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็นะครับผมก่อนนำไปใช้งานก็ นะครับฟังที่เลขราชพูดก่อนนะครับผมตัวเลขมันยังไม่เสถียรนะครับ มาดูครับเลขราชเน้นอะไรไว้ให้นะครับผม นะครับ นะครับผม ฮานอย หุ้นรอบโลกนะครับเลขราชเน้นไปที่ 0305 1525 3545นะครับเน้นให้4คู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนฮานอยนะครับฮานอยรวมเน้นไปที่ 0917 0917 1928 1928 9787นะครับผมเน้นให้6คู่นะครับ เอาละครับผม FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมนะครับอย่าลืมนะครับผม นะครับอย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะครับผมให้มันเสถียรก่อนนะครับผม ท้ายนี้เลขราชขออวยพรทุกท่านโชคดี รวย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 ครับผมสวัสดีครับ